สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสองคลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก็โมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มีคุณโยมสิกันวีตพรเลี้ยงรักษา และครอบครัวนะทำบุญทุกๆอย่างมา สามพัน บาท ร่วมทำบุญถวายผ้าไตรมา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ร่วมทำบุญสร้างเรือสุพรรณหงส์ อุทิศให้ บิดามารดานะพ่อวิเชียร ชั้นประเสริฐนะ นะแล้วก็โมทนาคุณโยมนพวรรณวุฒยากรนะอุเทนชาติพินโยแล้วก็นาวาโทชัยเดช แล้วก็จุติรัตน์บุญนาค นะถวายพระไตรมา หนึ่งพัน บาท คุณโยมรัง มีสุข แล้วก็สาวนีมีสุขนะ ผ้าไตรมา หนึ่งพัน บาท คุณโยมขชาพร ทรงถิ่น นะร่วมถวายพระไตรมา หนึ่งพัน บาทแล้วก็ทำบุญทุกๆอย่างมา หนึ่งพัน บาท แล้วก็กนกพรเย็นบุตรนะร่วม ทำบุญทุกๆอย่างมา สองพัน บาทอุทิศให้กับ นายนีหลกนางเฉลา แล้วก็นายเดชะเย็นบุตรแล้วก็ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว คุณโยมสำเนามิ่งตระกูลและครอบครัวนะร่วมทำบุญผ้าไตรมาห้าร้อยบาทแล้วก็บำรุงรายการธรรมะสองร้อยบาท คุณโยมละเอียดติดทะแย้มและครอบครัวนะร่วมทำบุญผ้าไตรมา หนึ่งพัน บาท นางสาวณัฐธิดาโปร่งธุระ นางวิภาสุขสวัสดิ์สมบัตินายฮารินสุขสวัสดิ์สมบัติ ร่วมทำบุญถวายพระไตรมา สี่พัน บาทแล้วก็ นะมีผู้ร่วมมาอีกหกร้อยแปดสิบบาท นะก็โมทนากับญาติโยมทุกๆคนหน้าที่ได้ร่วมทำบุญกันมา แล้ววันนี้นะ ก็มีญาติโยมทำบุญเพิ่มเติมมาอีกก็คือคุณโยมประทุม จันทร นะทำบุญทุกๆอย่างมา สองพัน บาทอุทิศให้กับ พ่อเทียบจันทร นะที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็คุณโยมประยง เทพประสิทธิ์ ร่วมทำบุญผ้าไตรมา หนึ่งพัน บาท ก่อนโมทนา กับญาติโยมทุกๆคน นะที่ได้ร่วมทำบุญกันมา ซึ่งผ้าไตรนี้ นะก็ ถวาย นะ หลวงปู่ เทพอุดร นะอย่างที่บอกญาติโยมนะหลวงปู่เทพอุดร ท่านมา เพื่อ ควบคุมนะเพื่อควบคุม ให้ได้ ประโยชน์ จากพระธรรมยิ่งขึ้น เพราะท่านเองเป็นพระอริยะ ก็รู้จัก ที่จะชี้ บอกจุด สำคัญ นะสำคัญของ การ พิจารณา นะของเรา นะในแต่ละวัน ว่า ให้พิจารณาอะไรยังไง นะพอเราเองก็ นะต้องปรับ นะปรับอะไรต่างๆมากมาย นะเรียกว่าท่านบอกว่า อยู่ในเมือง ก็ ต้องอยู่เหมือนอยู่ในป่า นะอยู่ในเมือง ก็ต้องเหมือนอยู่ในป่า ให้ทำตัวเหมือนอยู่ในป่า ในป่าอันวิเวกในป่าอันสงัด เพื่อเตรียมเข้าสู่วิเวก ญาติโยมวันนี้ ลึกถึงท้าวสัมบดีพรหมนะ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอานะทิวรังอายาจถะ สันติทะสัตตาอปรจกชาติกาเทเสหิ ธัมมังอนุกัมปิมังปชันติ ภควาโลกาธิปตินรุตตโมกตัญชลีพระมะคเนหิยาจิโตสันติทะทีรับปรจกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปชัง เทเสตุสุขโตธัมมังเทเสตุอมตังปะทัง โลกานมานุกัมปายะธัมมังเทเสตุนายกะ นึกถึงผู้ใหญ่หน่อยนะ ปะโตเมตังปะระ ชีวินังสุขโตจุติ จิตเมตัง นิพพานังสุขโตจุติ อ่ะญาติโยมนะ นอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้ากันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะวันนี้ มาฟัง เรื่องราวเกี่ยวกับจีวร นะต่อจาก ที่ผ่านมานะญาติโยม นะมาถึงเรื่องของ เศรษฐี ชาวเมืองราชคฤห์นะ ก็แลโดยสมัยนั้น เศรษฐีชาวเมืองราชคฤห์ เจ็บป่วยที่ศีรษะอยู่เจ็ดปี อาจารย์ทิสาปาโมกข์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จำนวนมากมา เมื่อเยียวยาก็ไม่อาจเพื่อกระทำให้ หายจากโรคได้ก็ถือเอาทรัพย์จำนวนมากไป อีกทั้ง ถูกหมอบอกคืน หมอทั้งหลายบางพวกก็กล่าวอย่างนี้ว่า ข้าราบดีเศรษฐีจะกระทำกาละ วันที่ห้า หมอบางพวกก็กล่าวอย่างนี้ว่า คหบดีเศรษฐีจะทำ กาละในวันที่เจ็ด ครั้งนั้นแล ชาวนิคม นะซึ่งเป็นชาวเมืองราชคฤห์ได้มีความคิดอย่างนี้ว่า คหบดีเศรษฐีแม้นี้แล เป็นผู้มีอุปการะมากทั้งแก่พระราชาแล้วก็แก่ชาวนิคม อีกทั้ง ถูกหมอบอกคืน หมอบางพวกก็กล่าวอย่างนี้ว่า คหบดีเศรษฐีจักกระทำกาละในวันที่ห้า หมอบางพวกก็กล่าวอย่างนี้ว่า คหบดีเศรษฐีจักทำกาละในวันที่เจ็ด ก็หมอ ชีวกะของพระราชานี้ ยังเป็นวัยรุ่น กำลังเติบใหญ่ ฉะไหนหนอเราพึง ขอให้หมอชีวกะของพระราชา เยียวยาคหบดีเศรษฐี ครั้งนั้นแลชาวนิคม ในนครราชคฤห์ก็เข้าไปเฝ้า พระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารมคธราชาผู้เป็นจอมทัพ ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วก็ได้ทูลคำนี้กับพระเจ้าพิมพิสารราชา นะพระเจ้าพิมพิสารมคธราชาผู้เป็นจอมทัพว่า ขอเดชะพระองค์ผู้สมมุติเทพ ข้าบดีเศรษฐีนี้มีอุปการะมากต่อพระองค์ผู้สมมุติเทพและก็ต่อชาวนิคม อีกทั้ง หมอทั้งหลายพากันบอกคืนหมอบางพวกก็กล่าวอย่างนี้ว่า คหบดีเศรษฐีจักทำกาละวันที่ห้า หมอบางพวกก็กล่าวอย่างนี้ว่า คหบดีเศรษฐีจักทำกาละวันที่เจ็ด ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพเป็นการดีพระเจ้าข้าขอพระองค์ โปรด บังคับให้ หมอชีวกะเยียวยาคหบดีเศรษฐีเถิดพระเจ้าข้า ครั้งนั้นแลพระราชานะพระเจ้าพิมพิสารมคธราชาผู้เป็นจอมทัพ ทรงรับสั่งบังคับหมอชีวกะโกมารภัจว่า พระนายชีวกะ เธอจงไป จงเยียวยา รักษาคหบดีเศรษฐี ชีวกะโกมารภัจทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพอย่างนั้นพระเจ้าข้านะรับพระวาจาของพระเจ้าพิมพิสารมคธราชาผู้เป็นจอมทัพว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า แล้วได้เข้าไปหาคหบดีเศรษฐี ครั้นเข้าไปหาแล้วก็กำหนดวิการของคหบดีเศรษฐี แล้วได้กล่าวคำนี้กับคหบดีเศรษฐีว่า คหบดี ถ้าข้าพเจ้าพึงกระทำ ท่านไม่ให้เป็นโรค ท่านจะพึงให้รางวัลอะไรแก่เราหรือ นะ คหบดีเศรษฐีบอกว่าอาจารย์สมบัติทั้งหมด ยกให้ท่านเลยและข้าพเจ้าก็ยอมเป็นทาสของท่าน ชีวกาโกมารภัจกล่าวว่า ก็ถ้าคหบดี ก็ถ้าท่านจักอาจ เพื่อนอน โดยข้างหนึ่ง เจ็ดเดือน ข้าอาจารย์ ท่านสามารถเพื่อนอน โดยข้างหนึ่งเจ็ดเดือนไหม นะคหบดีเศรษฐีทูลกล่าวว่า ข้าเอ่อ นะท่านนะถ้าท่านจักอาจนะ หมอชีวกนะกล่าว ถ้าท่านจักอาจนะครับบดีถ้าท่านจักอาจ นอนโดยข้างที่สองเจ็ดเดือนนะคหบดีเศรษฐีบอก บอกว่าอาจารย์ผมสามารถนอนโดยข้างที่สองเจ็ดเดือน หมอชีวกก็บอกอีกว่า ก็ถ้าท่านอาจเพื่อนอนหงาย ตลอดเจ็ดเดือน คหบดีเศรษฐีก็บอกว่าอาจารย์ ผมอาจเพื่อนอนหงายตลอดเจ็ดเดือน เคยนอนข้างเอียงข้างหนึ่งเจ็ดเดือน เศรษฐีก็รับ นอนอีกข้างหนึ่งเจ็ดเดือนเศรษฐีก็รับ นอนหงายเจ็ดเดือน เศรษฐีก็รับนะให้นอนหงาย ครั้งนั้นชีวกาโกมารภัจ ให้คหบดีเศรษฐีนอนบนเตียง โดยผูกกับเตียงเลยญาติโยม แล้วก็เปิด ช่องที่ศีรษะ นะโดย เจาะนะเจาะ ตรง ตรงตะเข็บศีรษะ เจาะไปแล้วก็นำเอาสัตว์สองชนิดออกมานะสัตว์ที่อยู่ในศีรษะแสดงแก่มหาชนว่า ท่านทั้งหลายพึงดู สัตว์ทั้งหลาย สองเหล่านี้ มีตัวเล็ก กับตัวใหญ่ ที่อาจารย์ทั้งหลายกล่าวเราใดกล่าวอย่างนี้ว่าคหบดีเศรษฐีจักกระทำกาละ วันที่ห้า ก็เพราะเหตุที่ อาจารย์เหล่านั้นเห็นสัตว์ ที่มีตัวใหญ่ ส่วนอาจารย์เหล่าใด นะซึ่งซึ่ง สัตว์นี้จัก กัดมันสมองของคหบดีเศรษฐีหมดสิ้นไป ในในวันที่ห้า เพราะความหมดสิ้นไปของมันสมอง คหบดีเศรษฐีจักทำกาละ อาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นเห็นดีแล้ว ส่วนอาจารย์ทั้งหลายแม้นเหล่านั้นใดที่กล่าวอย่างนี้ว่าคหบดีเศรษฐีจักทำกาละในวันที่เจ็ด ก็เพราะเหตุที่ อาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นเห็นสัตว์ตัวเล็ก ซึ่งสัตว์ตัวเล็กนี้ จักให้มันสมองของเศรษฐของคหบดีเศรษฐีหมดสิ้นไป ในวันที่เจ็ด เพราะมันสมองหมดสิ้นไปคหบดีเศรษฐีจักทำกาละ อาจารย์ทั้งหลายแม้เหล่านั้นก็เห็นดีแล้ว นะตอนนี้ก็เย็บ ส่วนนะ ส่วน สมองนะให้ดีคืนในตรงกะโหลกที่เป็นรอยรอยเย็บนะเย็บให้ดีคืนแล้วก็ นะคือ ทำให้มันจัด ปิดนะรอยประสานแล้วก็ ปิดหนังที่ปิดเย็บหนังที่ปิดศีรษะ แล้วก็ให้ยาพอก นี่ข้างหนึ่งนะ ให้ยาพอก ครั้งนั้นแลคหบดีเศรษฐีโดยล่วงไปเจ็ดวันก็ได้กล่าวคำนี้กับหมอชีวกะโกมารภัจว่าอาจารย์ ผมไม่อาจเพื่อนอนตลอดเจ็ดเดือนโดยข้างหนึ่งได้ หมอชีวกะโกมารภัจก็กล่าวว่า คหบดีก็ท่านบอกรับเราแล้วไม่ใช่หรือว่า ผมอาจารย์ผมจะอาจเพื่อนอน โดยข้างหนึ่งตลอดเจ็ดเดือน นะตัวเศรษฐีเองบอกว่า อาจารย์ ผมรับคำอาจารย์ก็จริงแต่ถ้าว่าผมจะตายผมไม่อาจเพื่อนอน ข้างหนึ่งได้ตลอดเจ็ดเดือนหรอกครับ อ่า หมอชีวกก็เลยบอกว่าอาจารย์นะคหบดีถ้าอย่างนั้น ท่านนอนโดยข้างที่สองตลอดเจ็ดเดือน ครั้งนั้นคหบดีเศรษฐีก็เลยนะ โดยการล่วงไปเจ็ดวันก็ได้กล่าวกับ หมอชีวกโกมารภัจว่าผมไม่อาจเพื่อนอนโดยข้างที่สองตลอดเจ็ดเดือนหรอกครับ หมอชีวกก็กล่าวว่าคหบดีก็ท่านรับข้าพเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า ข้าพเจ้าจะอาจเพื่อนอนตลอดเจ็ดเดือนโดยข้างที่สอง คหบดีบอกว่าอาจารย์ผมกล่าว ผมรับคำท่านก็จริงแต่ผมจะตาย ผมอาจารย์ผมไม่อาจนอนโดยข้างที่สองตลอดเจ็ดเดือนได้ อ่ะญาติโยมเวลาล่วงมาเยอะแล้วเอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวต่อวันพรุ่งนี้ ญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะ ที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง เรือ นะสำเภานะเรือสุพรรณหงส์ รับดวงบินนะคือสุพรรณหงส์นะถวายพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เป็นพุทธบูชาเพื่อเป็นพระ ราชพาหนะให้กับบูรพกษัตริย์ของชาวไทย แล้วก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะไปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตร นะแล้วก็ร่วมทำบุญนะ หล่อ หลวงปู่เทพโลกอุดร ญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์ พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุง บางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพ สาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมนะมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้ายี่แปดพระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์ อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไป ในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง ขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอให้มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร